ค่ะสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิธีการสอนจุดตะเกียง Bunsen โดยตะเกียง Bunsen ในห้องปฏิบัติการเคมีทั่วไปมีอยู่ 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่มีแค่ฐานตะเกียง ช่องให้อากาศเข้าแล้วก็ก้านของตะเกียงนะคะ แบบที่ 2 จะเห็นว่ามีฐานเป็นสีฟ้าแบบนี้ โดยจะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นก็คือมีแท็บตรงนี้นะคะสำหรับเปิดปิดแก๊สที่หัวที่ฐานของตะเกียง นะคะ แบบที่ 3 นะคะ ก็ยังคล้ายเดิมนะคะ จากแท็บที่เป็นตัวเลื่อนนะคะ เราจะใช้เป็นเกลียวหมุนแบบนี้เพื่อควบคุมการไหลเข้าออกของแก๊สนะคะ สิ่งที่นิสิตต้องระวังคือหากนิสิตต้องใช้ตะเกียง Bunsen นิสิตสามารถ ไปรับตะเกียงได้ที่หน้าห้องปฏิบัติการ สิ่งที่สำคัญที่ต้องตรวจสอบคือสายยางสำหรับต่อท่อนี้นะคะ ให้นิสิตตรวจสอบว่ามีรอยแตกตรงไหนหรือไม่นะคะ ถ้าพบรอยแตกนะคะ นิสิตสามารถเอาสายยางนี้ไปเปลี่ยนจากกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ทีนี้อุปกรณ์ที่เหลือเราจะต้องใช้นะคะ ตัวนี้เรียกว่า3ขา เป็นฐานที่ตั้งนะคะสำหรับวางบีกเกอร์หรืออุปกรณ์การทดลองอื่นๆด้านบน อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือตะแกรงสำหรับวางบน3ขาแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราสามารถจะวางอุปกรณ์อื่นด้านบนได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือที่จุดตะเกียงนะคะ เราใช้จุดตะเกียงแบบนี้นะคะ โดยที่ที่จุดตะเกียงเราก็แค่กดตรงนี้เราก็จะได้เปลวไฟออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้านิสิตสังเกตบนแลบทดลองของนิสิตนะคะก๊อกแก๊สจะเป็นก๊อกสีเหลืองหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งห้องปฏิบัติการก๊อกสีเหลืองจะหมายถึงก๊อกแก๊สนะคะ ถ้าเป็นก๊อกสีเขียวก็คือก๊อกน้ำ สมมุติว่านิสิตได้ตะเกียงที่นิสิตพอใจแล้วเป็นอันนี้ นะคะ นิสิตก็ทำการเสียบสาย เข้าไปใน ท่อแก๊สแบบนี้ นะคะ จากนั้น นะคะให้นิสิตนะคะวิธีเปิดแก๊สเพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุดนะคะ ถ้านิสิตสังเกตอีกเช่นกันเมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วว่ามีช่องอากาศอยู่ตรงฐานของตะเกียง ช่องอากาศตรงนี้นะคะ ให้นิสิตปิดช่องอากาศให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดท่อแก๊สนะคะ ถ้าเปิดหมายความว่านิสิตจะเห็นช่องว่างแบบนี้นะคะ ปิดก็คือหมุนแบบนี้เพื่อเป็นการปิดช่องว่างนะคะ จากนั้น ให้นิสิตเปิดแก๊ส วิธีเปิดแก๊สก็คือเราจับที่ก๊อกแก๊สสีเหลืองตรงนี้นะคะ กดลงไปนะคะ เพราะมีระบบพิเศษในการป้องกันการเปิดแก๊ส จากนั้นหมุนไปทางด้านซ้าย 90 องศาแบบนี้นะคะ ก็จะมีแก๊สวิ่งตามท่อออกมาแล้วเข้าตะเกียง จากนั้นนิสิตก็ใช้ lighter นะคะ จุดไฟ แบบนี้ นะคะนิสิตจะสังเกตว่าไฟที่ได้เนี่ยเป็นไฟที่มีเปลวไฟนะคะสีเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็มีเขม่าตรงด้านปลายที่จะเห็นตรงนี้นะคะซึ่งเป็นไฟที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะเราจะไม่ใช้ไฟนี้ทำการทดลองนะคะนอกจากว่าความร้อนมันต่ำแล้วมันยังทำให้ก้นภาชนะที่ทำการทดลองของเราเนี่ยดำด้วยนะคะเพื่อให้เกิดการเผาไหม้สมบูรณ์นะคะนิสิตจะต้องเปิดท่อแก๊สตรงนี้นะคะเพื่อให้อากาศเข้าไปนิสิตจะสังเกตเห็นว่าเปลวไฟจากเดิมนะคะเป็นสีส้มแบบนี้เมื่อนิสิตเปิดช่องอากาศแล้วนะคะจะเปลี่ยนเป็นเปลวไฟสีเขียวซึ่งให้ความร้อนสูงกว่ามากนะคะซึ่งไฟนี้จะเป็นไฟที่ใช้สำหรับการทดลองตลอดวิชาปฏิบัติการเคมีนี้นะคะทีนี้วิธีปิดแก๊สนะคะวิธีปิดแก๊สให้นิสิตปิดช่องอากาศตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนิสิตถึงจะปิดหัวแก๊สก็คือหมุนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมประมาณ90องศานะคะแก๊สจะดับไปแบบนี้นะคะในทำนองเดียวกันถ้านิสิตใช้ตะเกียงแบบที่เป็นฐานสีฟ้า แบบนี้หลักการยังเป็นหลักการเดิมคือ1นะคะเช็คดูก่อนว่าอุปกรณ์มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะโดยที่แท็บตรงนี้นะคะอย่างที่บอกไปเป็นตัวควบคุมการเปิดและปิดของแก๊สถ้าแท็บตรงนี้นะคะวางขนานกับสายยาง แปลว่าก๊อกนี้กำลังเปิดอยู่นะคะถ้าปิดก็คือต้องวางตั้งฉากแบบนี้นะคะทีนี้วิธีทำเหมือนเดิมก่อนที่นิสิตจะจุดแก๊สนิสิตก็ต้องปิดช่องอากาศตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนำสายยางนะคะ ไปต่อที่ท่อแก๊สนะคะเหมือนเดิมโดยที่ตรงนี้วาล์วตรงนี้ปิดช่องอากาศปิดจากนั้นนิสิตก็เปิดแก๊สนะคะกดลงไปแล้วหมุนลงทางด้านซ้าย90องศา นะคะจากนั้นนิสิตก็เปิดท่อแก๊สตรงนี้นะคะโดยให้มันขนานกับสายยางแบบนี้จากนั้นนิสิตก็ใช้ไลเตอร์จุดตะเกียงเช่นกัน นะคะนิสิตก็จะเห็นลักษณะเดียวกันก็คือเราจะได้เปลวไฟสีส้มนะคะถ้าต้องการได้เปลวไฟสีน้ำเงินซึ่งมีความร้อนมากกว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วเราต้องทำไงคะเราก็ต้องเปิดช่องอากาศนะคะ นะเปิดช่องอากาศปั๊บนิสิตจะเห็นว่ามันได้เป็นเปลวไฟสีเขียวแทนตรงนี้นะคะในทำนองเดียวกันสมมุติว่านิสิตต้องการปิดนะคะ1ก็คือปิดช่องอากาศนี้ให้เรียบร้อยจากนั้นปิดวาล์วด้านล่างให้มันขณะตั้งฉากกับสายยางแล้วค่อยปิดก๊อกแก๊ส แบบนี้ นะคะ อันนี้คือตะเกียงแบบที่2สำหรับตะเกียงแบบที่3นะคะ หลักการเรายังใช้หลักการเดิม นะคะ แต่ว่าตัวเปิดปิดแก๊สเนี่ยเราใช้เป็นตัวหมุนเกลียวแบบนี้แทน เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นิสิตตรวจสอบคุณภาพของสายยาง ท่อเปิดให้อากาศตรงนี้ต้องปิดอยู่ตลอดเวลานะคะ จากนั้นนิสิตเสียบสายยางไปที่ท่อแก๊สนะคะนะวาล์วตรงนี้หมุนด้านซ้ายคือเปิด หมุนด้านขวาคือปิด โอเคนะคะ เริ่มเลยก็คือเรากดตรงนี้ลงไปหมุน 90 องศา นะคะ จากนั้นเราก็เปิดท่อแก๊ส นะคะ เปิดท่อแก๊ส จากนั้นก็จุดใช้ lighter จุดนะคะ นี่ไฟอันนี้แบบที่3เนี่ยจะได้ไฟค่อนข้างแรงมากนะคะสังเกตนะคะ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมไฟสีส้มเราไม่ต้องใช้นะคะสำหรับการปฏิบัติการนี้เพราะมันความร้อนต่ำเราจะเปิดช่องอากาศด้านล่าง นิสิตก็จะได้เปลวไฟสีฟ้าขึ้นมาแทน ซึ่งตัวด้านล่างเนี่ยนะคะรุ่นที่3จะต่างจากตัวรุ่นอื่นๆ เพราะว่ามันสามารถควบคุมความแรงและความเบาของแก๊สได้จะเห็นว่าถ้าเรายิ่งเปิดช่องมากเท่าไหร่ แก๊สจะไหลเข้าไปเท่านั้นความร้อนหรือเปลวไฟก็จะสูงขึ้นมากด้วย ในทำนองเดียวกันถ้านิสิตต้องการปิดแก๊สนะคะ นิสิตก็ค่อยๆหมุนเกลียวตรงนี้นะคะ ไปด้านขวานะคะ วาล์วตรงนี้ก็จะปิดนะคะ จากนั้นนิสิตก็ปิดท่อแก๊สตรงนี้ให้เรียบร้อย โอเคนะ ทีนี้ถ้าเกิดนิสิตพร้อมสำหรับการทำการทดลองแล้วนะคะ สมมตินิสิตจุดตะเกียงอยู่นะคะ นิสิตก็ต้องใช้สามขานะคะ วางลงไป ทีนี้เวลาวางนะคะ นิสิตจะเห็นว่าเรามีแท่งโลหะเป็นแผ่นๆอย่างนี้อยู่ แผ่นนี้นะคะทำหน้าที่กันลม ฉะนั้นนิสิตต้องดูทิศทางลมว่ามาทางไหน จากนั้นนิสิตวาง ให้มันกันลมนะคะ จากตะเกียงไว้ ทีนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นิสิตลองดูว่าพอนิสิตวางสามขาไปแล้ว นิสิตสามารถเอามือดึงท่อแก๊สออกมาได้ตลอดเวลาหรืออย่างสะดวกหรือไม่ เนื่องจากว่าหากเกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่นิสิตต้องทำอันดับแรกคือดึงตะเกียง Bunsen ออกมา จากปฏิกิริยาก่อน จากนั้นจึงปิดก๊อกแก๊ส อันดับถัดมาคือเพื่อความปลอดภัย ให้นิสิตตั้งสามขาและตะเกียงเนี่ยให้ห่างจากท่อแก๊สมากสุดเท่าที่จะเป็นได้ เนื่องจากว่าหากเกิดอุบัติเหตุ เช่นไฟไหม้ สิ่งที่นิสิตต้องทำคือนิสิตจะต้อง ปิดแก๊ส ถ้าชุดการทดลองของนิสิตอยู่ใกล้กับท่อแก๊สมาก เวลานิสิตปิด นิสิตจะไม่สามารถปิดได้ เนื่องจากว่ามีไฟไหม้เกิดอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นถ้านิสิตได้ทิศทางที่เหมาะสมแล้ว นิสิตก็วางตะแกรงลงไปแบบนี้ นะคะ จากนั้นสมมุติถ้านิสิตต้องการต้มสารใน water bath นิสิตก็สามารถวางบีกเกอร์ลงไปแบบนี้ได้เลย แล้วนิสิตจึงค่อยจุดตะเกียงนะคะนะจุดตะเกียงตามที่เราบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ หมุนอย่างนี้นะคะ จุดไฟ นะจุดไฟแบบนี้ โอเคนะคะแล้วก็เปิดช่องอากาศนี้เท่านี้นิสิตก็จะพร้อมที่จะทำปฏิบัติการในขั้นต่อไปได้แล้วโอเคนะคะ